โอ้ย
โอ้ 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 เอาน่ะมัน ฮะ ถ่ายคลิปยุ่งยากนำมือเลย โอ้ โอ้ย อย่างเอ้ย <laughs> เล่นอะไรกันวะ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาทำการนาบข้าวนะครับ นาบข้าวก็คือ สวัสดีครับ พบกับผม Tanthai Chaiyapat วันนี้เราก็มาอยู่กันที่นาของผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาทำการนาบข้าวนะครับ นาบข้าวก็คือการเอาไม้
เนอะข้าวออกจากกันแท
ภาษาอีสานเรียกว่าเนอะนะครับ ก็คือเอาต้นข้าวเนี่ยให้มันออกจาก
หัว
ออกจากคันนาครับ เพื่อให้รถเกี่ยวอ่ะ มันเกี่ยวง่ายประมาณนี้นะครับ
ถ้ามันติดกันแทมันสิส่วนบ่ได้
แม่น มันสิส่วนบ่ได้ ก็เลยต้องเอา
เอาไม้ตัวนี้เนอะออกให้รถเกี่ยว
ไม้เนี่ยครับ นี่คืออุปกรณ์ในการนาบข้าวของเรานะครับผม แล้วเดี๋ยวต่อไปจะมาดูวิธีการนาบข้าวนะครับ หรือว่าเนอะในภาษาอีสานนะครับ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูวิธีการทำไม้ที่ใช้สำหรับนาบข้าวนะครับผม อุปกรณ์ก็มีมีดอิโต้ครับอันหนึ่ง <laughs> มีอิโต้ เอาไง ไม้เอาไม้แบบใดเฮ็ดพ่อใหญ่
ไม้ไผ่ก็ได้ ไม้ยูคาก็ได้ แฮ่งไม้ยูคาแฮ่งดี
ครับ ไม้ไผ่ก็ได้ ไม้ยูคาก็ได้นะครับผม นาของผมก็เลี้ยงวัวไว้สามตัวครับ เอาไว้ขายส่งควายเรียนครับ คือผมเองครับ <laughs> นี่คือคุณแม่สุดสวยของผมครับผม ออกกล้องแน่เร็ว
โอ้ย
โอ้ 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 เอาน่ะมัน ฮะ เออ มันหยังง้อบัดเนี่ย ตื่นคนครับ ตื่นคน มันเป็นหยังไงพวก โอ้ ยอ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  ถ่ายคลิปยุ่งยากนำมือเลย โอ้ โอ้ย อย่างเอ้ย <laughs> เรียนอะไรกันวะ โอ้โห มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ เออ <laughs> ยอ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  เออ พุ่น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 
ไปยัง
ห่วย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  พอแล้ว เอ้ย บ่ได้ผูกงัวโดนครับ มันคือสิลืมหน้าแล้ว ไม่ได้เลี้ยงวัวนานแล้วครับ ไปเรียน เดือนหนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่คุมมันได้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็ซื้อชาเขียวแล้วก็กาแฟมาฝากคุณแม่ครับผม
กาแฟ นี่ก็แม่น
มักคักเนาะ
มักสิละ อยู่ได้ย้อนกาแฟ แนวอื่นก็บ่แซ่บเท่ากาแฟ
นี่กาแฟสนับสนุนโดยชาหัวโปกครับผม เพื่อนผมขายครับ ว้าว พ่อค้าหล่อครับ อย่าลืมค่าสปอนเซอร์ด้วยนะครับ เพื่อนอ้ำครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ <laughs> ก็หลังจากที่วุ่นวายจากวัวตัวเมื่อกี้นะครับ <laughs> หลังจากวุ่นวายนำงัวตัวหั้นก็มาต่อกันที่ขั้นตอนการเฮ็ดอันไม้ไว้สำหรับเนอะข้าวเด้อครับ หรือว่านาบข้าว นาบข้าวครับ ก็จะต้อง ไม้ที่คุณตาผมใช้ก็จะเป็นไม้ต้นยูคาลิปตัส แล้วก็ไม้ไผ่นะครับ ความยาวความกว้างผมก็กะประมาณไม่ถูกเหมือนกัน ส่ำเห็นครับ ส่ำเห็น ก็ทำง่ายๆครับ ตัดไม้มาให้มันเป็นรูปตามคลิปเลยครับ แล้วก็ตะปูมาตอก ตอกตามมุมนี้นะครับ ง่ายๆครับ เสร็จแล้วครับสำหรับไม้นาบข้าวครับ พ่อใหญ่ ชูขึ้นบ้างนะ โชว์ โชว์ นี่ ง่ายๆครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่การนาบข้าวครับผม อ่ะครับนี่ก็คือวิธีการ นาบข้าวนะครับพอยังเห็ดไปเลยพอยังดันไป โชว์ เนื้อข้าวนะครับในภาษาอีสานแถวบ้านผมเรียกว่าเนื้อนะครับเนื้อเขาเนื้อเขา ก็คือ ทำให้ต้นข้าวมันออกจากคันนานะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการเกี่ยว อันนี้ เฮ็ดเฉพาะตอนรถเกี่ยวหรือว่าเฮ็ดคนเกี่ยวนำพะไง
ไอ้ขารถ
อ๋อก็คือทำไว้ รอรถมาเกี่ยวนะครับเพื่อที่จะ ง่ายต่อการเกี่ยวข้าวนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็บันทึกไว้ดูเป็นความทรงจำครับของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับผม ก็มีคุณตาแล้วก็คุณแม่สุดสวยนะครับอายุ46 47แล้วยังสวยอยู่เลยครับเห็นว่าแม่
48แล้ว
48แล้วคุณตาก็70ครับยังเจ๋วครับ
72
72ยังเจ๋วส่วนผมก็20ครับก็ <laughs> ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับให้ผมจะทำคลิป ออกมาเรื่อยๆครับก็จบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย